ปั๊บนี่แหละ โอ้โหมาแล้ว เฮือโป เย็ดเคมามาบอกแล้วว่าต้อง <laughs> สวัสดีครับพบกับผม JAMESMER STUDIO กับเกม Samkokmoe เช่นเดิมนะครับวันนี้นะครับห่างหายกันไปนานเลยสำหรับเกม Samkokmoe ครับที่ผมไม่ได้มา cast นะครับแต่วันนี้จะมาเป็นเป็นวิดีโอครับไม่ได้แบบ มีการไลฟ์สดแล้วนะแต่ว่าแน่นอนครับวันนี้มาพร้อมอ่ากิจกรรมนะครับการเติมแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับในการอัปเดตครั้งนี้นะครับเพราะว่าตอนที่หายไปนะครับอ่าก็จะเป็นช่วงของการ เขาเรียกว่าเปิดเทอมนะครับก็เลยมีปัญหาเรื่องงานนิดหน่อยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสุ่มตัวละครกันนะครับว่าผมอ่ะจะได้ ยู อาร์ หรือเปล่านะครับตอนได้ข่าวว่ามันสุ่มง่ายขึ้นนะครับมามาดูกันว่าผมจะได้เปล่าก่อนอื่นก็ไปครับเข้ามารับรางวัลกันได้เลยนะครับตอนนี้รางวัลมีมากมายสำหรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่านะครับมีให้เลือกตัวละครทั้ง เอ เอส อาร์ ยู อาร์ ให้เลือกใช้งานกันได้เลยทันทีนะครับก็ลองเข้าไปเล่นดูนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นเก่าก็จะมีจดหมายมาให้เลือกตัวละครด้วยนะครับนะโอเคตอนนี้กิจกรรมเนี่ยนะเดี๋ยวผมมาเติมให้ดูเลยวันนี้นะครับว่ากิจกรรมเนี่ยมันคุ้มยังไงนะครับแล้วทำยังไงเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ด้วยดูวันนี้ด้วยนะครับโอเคนะครับตอนนี้ผมอยากจะเติม โอ้ยมีเซ็ต สามพัน ด้วยแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับตอนนี้กิจกรรมนะครับเป็นสกอร์อีเวนต์นะครับตอนนี้ราคาแค่แปดสิบเก้าบาทเนาะจะเป็นอีเวนต์นั่นแหละเดิมๆแหละแต่ว่ามันก็คุ้มเนาะอ่าเดี๋ยวดูวันต่อไปมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นยอดสะสมเติมสะสมโอเค อันนี้สูงเติมกาชามือใหม่ อันนี้เซ็ตหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าได้สิบอัน ปึ๊บ อันนี้ได้ยี่สิบ โอ้ยได้ ยู อาร์ เลยอันนี้โหสี่สิบเยอะมาก โอเควันนี้ผมจะมาเติมนะครับจะลองนับก่อนว่าไหนเยอะกว่ายี่สิบ สิบ สิบ สิบแล้วก็ แปดสิบเก้ามาผมจะเติมแพ็คหกร้อยสี่สิบเก้าบาทให้ดูเลยครับแล้วก็จะมาสุ่มกันมาเพราะว่าได้ส่วนของการเลือกเศษ ยู อาร์ ด้วยนะครับแล้วก็ กล่องสุ่มอาวุธนะครับการันตีอาวุธ เอส เอส อาร์ หรือ ยู อาร์ แน่นอนนี่ไงโอ้โหมาว่ะ แล้วก็ กล่องสุ่มขุมผลอิสระสองมีโอกาสได้ Item ต่างๆโอ้โหแบบคุ้มมากๆเลยหกร้อยนะครับส่วน หนึ่งพันหกร้อย นี้น่าจะไม่ไหวนะนะครับ สามพัน ก็คุ้มนะครับนะได้โอ้โหไปแล้วเป็นเซตอุปกรณ์เลยเนาะเอาไว้สุ่มนะฮะโอเคเดี๋ยวไปซื้อเซตนี้กันดีกว่านะกิจกรรมคุ้มมากๆเลยนะครับ หรือว่าจะเติมแบบสะสมก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะฮะ โอเคครับนันนี้อยากจะสุ่มนะฮะนะ ไปเติมเรียบร้อยหกร้อยสี่สิบเก้าบาทไปแล้ว ป๊าบ ตอนนี้ก็จะเสร็จภารกิจนะพอเติมเสร็จปั๊บนะ ป๊าบเอาอันนี้จะชดเชยเนาะเนี่ย item ชดเชยระบบล้ำลึกนะเนี่ยจะได้รับทุกวันเลยนะเป็นเวลาเจ็ดวันนะถ้าจะไม่ผิดนะครับนะรีบมารับกันด้วยเด้อ นะครับนี่เห็นไหมชดเชยเขามีให้ตลอดเวลาเลยเนาะแบบคุ้มมากๆนะครับใครกลับมาเล่นนี่แบบเล่นได้ง่ายอ่ะ เออ โอเคเดี๋ยวไป ตอนนี้ได้เดี๋ยวของรับของกิจการก่อนนี่รับนี่ โอ้เศษชิ้นส่วนด้วยแล้วก็ได้ เศษเจ้านี้มาเจ็ดร้อยไม่ถึง <laughs> ค่อยเติมเพิ่มเนาะ ต่อไปโบนัส อ่ารับนะครับ ก็แพลตินัม นี่ไม่มีอะไร โอเคเดี๋ยวดูกิจกรรมดิ ข้างล่างรับมา ฟึบแล้วก็ได้มาโอ้โหได้มาเต็มเลย นะตอนนี้เขาแก้โอ้ยได้พันห้าเหรอได้อีกเหรอแล้วก็ วี ไอ พี พันเจ็ด โอ้ โอเค วี พี แปด ขอรับนู่นนี้ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่มารับเลย ตอนนี้ไม่รับขอรับแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ใกล้เป็น วี เก้า แล้วอีกนิดเดียว ไปลงชื่อรายวันด้วย เรียบร้อยครับมาเราจะมาสุ่มกันดีกว่านะครับตอนนี้เป็นเวลา โหยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะเลขสวยนะครับนะเหมาะในการสุ่มมากๆเลยไปนะครับนะกดฟรีก่อน กดยืนยันกดฟรีก่อนเลยครับตอนนี้ลุ้นลุ้นลุ้น ปั๊บปั๊บปั๊บฟาดไป โบะ ดีเค ได้เศษ ยู อาร์ มาว่ะ เอส เอส อาร์ มาว่ะเอาเรื่องนะ ไปครับ ตอนนี้ โอเคมี แล้วมีไข่ทองคำนะ สองพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญตา สี่สิบสาม สุ่มทั้งหมด สี่ห้า ครั้งเลยทีเดียวนะครับ การันตี ยู อาร์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส อาร์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับดูซิว่าผมจะได้ ยู อาร์ หรือเปล่าวันนี้ ยู อาร์ หน้าตู้มีอะไรบ้างมาดูดีมีเกาหลีรุนปูไอ้คุณโอ้พูดอะไรวะเนี่ยมาซุกี้โอเคโอ้โหมีตัวแบบน่าใช้ทั้งนั้นเลย แล้วก็เศษชิ้นเศษชิ้นส่วนนะครับไปนะครับสี่สิบ สิบครั้งแรกไปเนี่ยการันตีคุณพลหนึ่งตัวรอแล้วครับกดดิฮะ นะเราจะรอช่วงเวลาอย่าหยุดนะเร็วเข้าสิไป ต้องมาแล้วผมไม่อยากแตกวันนี้ผมไม่อยากแตกต้องมาปับปับปับปะโป๊ะเฮ้ย เย็ดเคกุยแกว่ะ โอ้โหอันนี้ไม่ได้ ยู อาร์ เว้ย ไปต่อครับรออะไรครับ รออะไรครับอะไรอะ reset สุ่มครั้งแรก รีอ๋อ reset สุ่มโอเคไป โบะ สุ่มแบบวกเวว่องไวปั๊บปั๊บโป๊ะโหยได้ตัวหน้าตู้มาว่ะ เอส เอส อาร์ เอาเรื่อง มาตัวเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้หน้าดำไอ้หน้าขาวเลยโอเคเดี๋ยวผมจะใช้สูตรกดตรงนี้ก่อนสามครั้ง เออกดไปทีเดียวก่อนมีคนมีสูตรบอกว่ากดแบบทีเดียวก็ได้เหมือนกันนะพี่ เดี๋ยวลองให้มันหันมาทางนี้ก่อน ปั๊บ ต้องมาแล้ว ไม่มา ไป อือไม่มาเว้ย ไปอีกสองครั้งครับผู้ชมต้องมาแล้วแล้วแบบเนี้ยเราต้องดูจากตรงไหนในการสุ่มวะ ต้องมีอะไรแบบแปลกๆแถวๆนี้หรือเปล่า <laughs> เอ่อ เอ่อข้างล่าง โอ้ยกระตุกตรงนี้กระตุกอย่างนี้แหละกระตุกอย่างนี้แหละเออกระตุกอย่างนี้ต้องมาแล้วโอ้โหโบก <laughs> เอส อาร์ ที่ผ่าย นี่ห่องตรงอีกแล้วเอาไปบวกได้ เอส อาร์ โหได้ห่องตรงอีกแล้ว เย็ดเคได้มาสองตัวแล้วก็ เอส อาร์ สองตัว พอได้นะพอได้นะ ไปต่อครับ เฮ้ยเมื่อกี้แบบเราอึดอัดเราต้องอึดอัดต้องรอมันกระตุกใช่ไหม <laughs> ต้องรอมันกระตุกถึงได้ผลใช่ไหมเนี่ย เอาละครับมีตรงไหนแปลกๆไหม มีวิงวิงตรงนี้ ตรงนี้หมุน มีอะไรแปลกๆไหมมีอะไรแปลกๆนะจำได้ว่ามีสีฟ้าๆตรงนี้หน่อยหนึ่ง นะอึดอัดหน่อยผมชอบลีลานะ อะไรที่มันเม่งๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอแสงขึ้นตรงนี้ผมจำได้มีแสงตรงนี้ขึ้นนี้ นะครับเดี๋ยวแสงมันจะวิ่งขึ้นไป ปั๊บนี่แหละ โอ้โหมาแล้ว เฮือโอ้ เย็ดเคมามาบอกแล้วว่าต้อง <laughs> ซุนแซกนะครับซุนแซกมาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องนี้ โอ้โหกระตุกเลยกระตุกเลยเออมาดิ เอส อาร์ มาอีกตัวโอ้โหมากับดวงก็หัวใจนี่ โอ้โห มาว่ะท่านผู้ชมมาละร้อยห้าสิบเศษนะครับโอ้โหตัวเป็นๆมาเลย สำหรับการสุ่มครั้งนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคุ้มอยู่ หืมสี่สิบ สี่สิบ ที่ผ่านเมื่อกี้รับอะไรปะวะอ่าสมบัติเฮ้ยกล่องสมบัติอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว ไหนเปิดกระเป๋าดูดิเดี๋ยวไปดูตัวกันนะครับอันนี้เลือกได้เลยโอ้โห เดี๋ยวต้องเลือกกดนี่แหละ นี่อะไรอ่ะกล่องสุ่มกุนคุณพลอ๋อโอเค อ่ะกดให้หมดเลย บับ อ๋อเป็นเศษเนาะ นี่อะไร อ๋อนี่ใช้ได้เลยเหรอ อ๋อนี่ส้มโอ้โหนึกว่าได้ ปั๊บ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 โอ้โห ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ยนี่ไงสิบเจ็ดอันโอ้โห ไม่กล้าสุ่มได้ ยู อาร์ เมื่อกี้ได้สิบเจ็ดอันถือว่าได้เศษเยอะอยู่นะ โอ้ กูเร่งไปบ่ <laughs> เอาไว้คงเบ้งก็มาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง ไปต่อครับ นี่หุยนี่ที่อัพนะฮะโอเคมีอะไรอีก โหยเขาแจกเยอะมากๆเลยเนี่ยผมไม่ได้รับเนี่ยไม่ได้กดเปิดมาตั้งเยอะเนี่ยเดี๋ยวคูเยอะมากเลยเห็นไหมเขาแจกนะครับนะใครมาเล่นบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ตอนนี้มีการรวมเซิร์ฟแล้วด้วยเข้ามาเล่นกันนะครับผู้เล่นตอนนี้มีผู้เล่นในเซิร์ฟเยอะมากเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟ ใหม่ๆหรือว่าเก่าๆนั่นแหละนะเซิร์ฟเก่าๆไว้คนเยอะมากเลยตอนนี้เขารวมเซิร์ฟกันนะครับนะมันจะสนุกในการลง arena มากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวนี้ขุนพลของผมตอนนี้มีเกือบครบแล้ว <laughs> มีเกือบครบแล้วเมื่อกี้ได้ซุนเซ็กมา อัพเลยปะล่ะ ซุนเซ็กซุนเซ็กอยู่ไหนวะ ซุนเซ็กเราอยู่ไหนวะเนี่ยซุนเซ็กจ๋าเล่นหมกไว้ตั้งนาน ไม่ได้หมกหรอกครับผมไปซื้อมานะ ไอ ดี นะครับเพราะว่าอยากกลับมาเล่นนะ อยากกลับมาเล่นอยู่เออ ผมว่าจะเล่นเกมนี้ยาวๆเลยแหละต่อไปไอ้ซุนเซ็กมันอยู่ไหนวะเนี่ยซุนเจียน นี่ไงซุนเซ็กอยู่นี่โอ้โถเอ้ยตาบอดจริงๆด้วย อ่าซุนเซ็กของผมตอนนี้ มี ชิ้นส่วน มันต้องใช้หกร้อยเก้าสิบในการบวกอีกครั้งหนึ่ง เป็นดาวที่เท่าไหร่วะสามแปดหรอโอ้โหเป็นดาวที่แปดคุณผู้ชม อ้ายเยอะมาก เยอะเกินไปแล้วตอนนี้รูผมเยอะๆแล้วนะครับ โอเค ก็คมอยู่นะครับเดี๋ยวอัพเพิ่มไปเลยนี่หนานหัวนะหนานหัว นี่ skill skill นี้ไม่ได้อัพเลย ตัวนี้ไม่ได้ใช้เนาะตัวหลังไม่ได้ใช้ใช้แต่ตัวหน้าหน้าบนๆเนาะนี่โอ้โหหกร้อยเก้าสิบใช้ เศษเยอะมากนะครับแต่ผมก็ ก็คุ้มอยู่เนาะสำหรับการสุ่มมันมันไม่ได้ยากขึ้นเนาะเหมือนเขาปรับให้มันสุ่มง่ายขึ้นนะตอนนี้นะครับนะท่านผู้ชมใครผู้เล่นใหม่ก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับนะอ่ะเป็นไงกันบ้างในการสุ่มในครั้งนี้ผมมาแบบสั้นๆง่ายๆในวันนี้เนาะเดี๋ยวจะมีการอัปเดตเรื่องการอัพในเกมด้วยนะว่ามีอะไรใหม่ๆนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นการ อ่า การรวมเซิร์ฟนะว่าจะมีผู้บุคคลเอ่อผู้คนเยอะจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็กิลนะตอนนี้กิลมันจะมันหรือเปล่านะครับเออเพราะคนยิ่งเยอะก็ยิ่งสนุกนะครับในการรบในศึกรบนะฮะก็จะสนุกขึ้นนะครับในการแย่งบัลลังก์กันนะตอนนี้โอ้โหโดนเนี่ยโดนไล่แล้วเนี่ยโอ้โหคนเยอะไงคนเยอะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สำหรับนะผม JAMESMER STUDIO ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
That's why I give you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you.